ครอบครัวของต่ายอยู่ที่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเบอร์หนึ่งของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ เป็นจังหวัดที่สวยงาม มองริมถนนทุกสายก็มีแต่ต้นคูน โดยเฉพาะเดือนสี่ดอกคูณจะออกเหลืองสะพรั่ง ดูสวยงามทั้งวันเลยค่ะ พ่อแม่ของต่ายได้ส่งต่ายเรียน อยู่ในเมืองขอนแก่น ตั้งแต่ต่ายจบม.6 ใหม่ๆ ต่อมาต่ายก็มาต่อสายอาชีพ ฝีมือแรงงาน สายเสริมสวยค่ะ เธอถนัดมาทางด้านเสริมสวยมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่นั้นมาต่ายก็ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านเลย เพราะบ้านของเธออยู่ไกลจากในเมืองมาก ไปแต่ละครั้งต้องเสียค่าเดินทางไปกลับก็ 200 ถึง 300 บาท ต่ายพยายามที่จะประหยัดเงินให้มากๆ เมื่อเธอคิดถึง ได้แต่โทรบอกพ่อกับแม่ แค่นี้เธอก็ภูมิใจแล้วค่ะ เพราะความฝันของเธออยากจะมีร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง เธอเลยอยากจะเก็บอดออมเงินไว้เยอะๆ หลังจากเธอได้เรียนจบแล้ว ต่ายได้มีงานรองรับทันทีค่ะ แต่ต่ายไม่เลือก ต่ายเลือกที่จะไปเปิดร้านเป็นของตัวเองในเมืองขอนแก่น ห่างจากสถาบันของเธอก็ไม่ไกลมากนักค่ะ ต่ายได้นำเงินที่ตัวเองเก็บออมไว้ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง เธอได้เอาไปเปิดกิจการร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง เธอตั้งใจทำงานมาก และไม่มีผู้ชายคนไหนที่เข้ามาจีบเธอเลยค่ะในตอนนั้น แต่เธอก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่า เขาก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหาเธอเหมือนกันค่ะ เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่แบบเหงาๆแบบนี้มานานแล้วค่ะ แต่มันถึงเวลาแล้วที่เธอจะคิดเรื่องแบบนี้บ้าง ต่อมาไม่นานต่ายก็ได้กลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ของเธอ เธอได้ไปหาฤกษ์งามยามดี เปิดร้าน วันที่จะเปิดร้าน และเธอก็ได้พักผ่อนอยู่กับพ่อกับแม่ของเธอประมาณ2 วัน และก็ให้พ่อกับแม่หาฤกษ์วันให้เธอ เธอได้วันอาทิตย์ค่ะ และแล้วต่ายก็ได้เดินทางกลับมาที่ร้านของเธออีกครั้ง เตรียมที่จะเปิดร้าน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ในที่สุดก็ถึงวันนั้น วันอาทิตย์จริงๆค่ะ วันที่ต่ายเริ่มเปิดใช้บริการลูกค้าเป็นวันแรก เธอทำงานอย่างดี ต่อมาต่ายก็ได้เปิดร้านมาเรื่อยๆ จนเป็นที่ยอมรับของลูกค้ามากขึ้น มากขึ้น ต่ายถนัดในเรื่องทำผมทั้งชายและหญิง เธอเป็นผู้หญิงที่มีฝีมือดี ใครๆก็ยอมรับในฝีมือของเธอ เพราะเธอทำแต่ละหัว เธอใช้เวลาเกือบถึงชั่วโมงค่ะ ต่ายเป็นคนที่ละเอียดละออมาก ถ้าใครใจร้อน มาให้เธอทำผมใช้เวลานาน คงรอเธอไม่ได้แน่ๆค่ะ ด้วยอาชีพช่างเสริมสวย เลยทำให้ต่ายได้แต่งตัวดูดีตลอดเวลา เธอชอบแต่งตัวจัดจ้าน ทาปากแดงมันวาว น้ำหอมกลิ่นฟรุ้ง น้ำหอมของเธอมีทุกกลิ่นค่ะ ใครๆเข้ามาหาเธอ ล้วนหลงเสน่ห์น้ำหอมของเธอกันทั้งนั้น และทรงผมของเธอดัดเป็นเกลียวซาลอนตลอดเวลา เสื้อผ้าของเธอใส่รัดรูป ชุดแสกกระโปรงยาว เธอใส่ทำงานแล้วดูคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ และก็มีความมั่นใจกับลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านของเธอด้วย ต่างคนต่างไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนมากจะเป็นลูกค้าของเธอเป็นขาประจำค่ะ นานๆทีจะมีลูกค้าคนแปลกหน้าเข้ามา มาถึงวันหนึ่ง ต่ายได้นั่งอ่านหนังสือรอลูกค้าตอนเช้า เพราะเธอจัดร้านเตรียมพร้อมรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สักพักก็มีผู้ชาย ผมสีน้ำตาล ผิวขาว อมชมพู เดินเข้ามาหาเธอ แต่ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะไม่ใช่ลูกค้าประจำของเธอ กลับเป็นคนต่างชาติอีกต่างหาก สวัสดีครับ แต่ได้ยินคำนี้คำแรก เธอเลยรู้ว่าผู้ชายคนนี้พูดไทยได้ แต่ยิ้มให้เบาๆกับเขาก่อนที่จะถามเขากลับ สวัสดีค่ะ คุณต้องการทำอะไรเหรอคะ ต่ายถามเขาด้วยมารยาทเจ้าของร้าน และเขาก็ได้เดินไปที่เก้าอี้ที่เธอเตรียมไว้ให้ลูกค้านั่ง ตรงนั้นก็มีกระจกติดตรงหน้าเขา เธอติดกระจกทั้งข้างหน้าข้างหลัง ต่ายได้เดินไปที่เก้าอี้ หาชายรูปร่างสูงใหญ่นั้น ที่เขานั่งรอเธออยู่ ที่เก้าอี้อยู่หน้ากระจกค่ะ ผมอยากตัดผมทรงใหม่ครับ แล้วคุณจะตัดทรงอะไรหรอคะ ต่ายได้หยิบหนังสือเมนูทรงผมให้เขาดู ชายร่างใหญ่ได้มองต่ายขณะเลือกทรงผมอยู่นั้น เหมือนเขาจะไม่เชื่อว่า เธอจะตัดผมทรงนี้ได้ไหม เขาเหมือนจะไม่เชื่อใจต่าย หรือว่าเขาคิดกับเธอเป็นอย่างอื่น ตอนนั้นต่ายก็เดาใจเขาไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ผมได้ทรงผมแล้วครับ คุณได้ทรงไหนคะ ผมเอาทรงนี้ครับ อ๋อ ลองทรงเหรอคะ ได้สิคะ เขาชี้ให้เธอดู มันคือทรงผมจรธรรมดาค่ะ ต่ายยิ้มออกมาแบบเบาๆ เพราะมันคือทรงผมที่ตัดง่ายมากที่สุด ต่ายได้เริ่มลงมือทำให้กับเขา ต่ายในตอนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรทั้งนั้น เพราะเขาคิดว่าลูกค้าคนนี้ เขาได้ตัดสินใจชอบทรงผมทรงนี้แล้ว ขัดแย้งอะไรไป เขาคงไม่เชื่อเธอ เขาเลยได้จัดการกับทรงผมคนนี้เลยค่ะ ต่ายเริ่มเอาผ้ามาคลุมที่ไหล่กว้างของเขา ใบหน้าของเธอกับเขาแทบจะติดกันเลยค่ะ ในตอนนั้น เธอได้โน้มตัวลงเอาผ้าคลุมไหล่กว้างในระหว่างที่ต่ายกำลังจะตัดผมให้ชายหนุ่มรูปร่างหนานั้นอยู่ ต่ายรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจมากที่ได้ทำอาชีพของเธอกับชาวต่างชาติ คุณอยู่ประเทศไหนหรอคะ ขอโทษนะคะที่ถาม เขาดูเหมือนอยากจะพูดกับเธอเหมือนกันในตอนนั้น เพราะสีหน้าเขายิ้มแย้มให้เธอตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ประเทศสวีเดนครับ แล้วคุณจะกลับวันไหนหรอคะ คงจะอยู่นี่อีกสักประมาณ 3-4 เดือนครับ เพราะผมมาพักผ่อน แล้วคุณมีลูกเมียอยู่เมืองไทยหรือเปล่าล่ะคะ ผมยังไม่มีหรอกครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังมองหาอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่เจอใครโดนสเปคผมเลยครับ คุณพอจะช่วยผมได้หรือเปล่าครับ แต่รู้สึกว่าเขาได้คุยกับฝรั่งคนนี้ เขาพูดเข้าทางเธอจริงๆค่ะ เพราะต่ายตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน และเธอก็กำลังมองหาอยู่ เธอทั้งยืนคิดและยืนตัดผมให้ชายฝรั่งร่างหนาคนนี้อยู่ เธอทั้งแอ่นเอว แอ่นสะโพก เดินไปมารอบๆเก้าอี้ที่ชายคนนั้นนั่ง และสายตาเธอได้มองไปที่หัวของเขา จนเธอพอใจกับผลงานของเธอ ในตอนนั้น เธอคิดอยากจะจีบฝรั่งคนนี้ขึ้นมาเล่นๆซะแล้ว และในช่วงเวลานั้น เธออยากคิดจะลองจีบฝรั่งคนนี้แบบเล่นๆ อยากจะลองว่าเขาสนใจเธอหรือเปล่า และแล้วเธอก็อดที่จะถามเขาไปต่ออีกไม่ได้ว่า ไม่ทราบว่าคุณสนใจผู้หญิงแบบไหนหรอคะ พอเขาได้ฟังเธอถามออกมาแบบนี้ ฝรั่งร่างหนาก็ได้มองไปที่กระจก และชายตามองดูเธออยู่นาน และเขาก็ยิ้ม ผมชอบผู้หญิงเหมือนคุณนี่แหละครับ ต่ายได้ยินถึงกับอึ้งไปเลย เธอหยุดตัดผมและหันมองหน้าเขา คิดว่าผู้ชายคนนี้ไหวพริบดีมาก อยู่ๆก็บอกว่าชอบเธอ ชอบผู้หญิงแบบเธอ เริ่มที่จะสนุกเอาแล้วสิในตอนนั้น เธอยิ้มและหัวเราะเบาๆออกมาทันทีค่ะ จริงเหรอคะ ต่ายถามเขาเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง และต่ายก็เริ่มลุกเกมสนุกกับฝรั่งคนนี้เข้าซะแล้ว จริงครับ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยและก็เก่ง ผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ ตั้งแต่ผมมาที่นี่ใหม่ๆ และผมก็เดินผ่านร้านคุณเป็นประจำแล้วครับ แต่ผมเห็นลูกค้าคุณเยอะ ผมเลยไม่เข้ามาหา ผมได้แต่เดินผ่าน วันนี้ผมเห็นร้านคุณไม่มีคน ผมเลยได้โอกาสเข้ามาหาคุณนะครับ และอยากจะคุยกับคุณด้วยไงล่ะครับ พอต่ายได้ฟังแล้วถึงกับขนลุกและก็อึ้งกับคำพูดของเขา เขาพูดดีมาก และเริ่มจะสนุกกันแล้วล่ะสิ กับคำพูดของเขา แต่เธอก็คิดว่าเธอจะเล่นด้วยสักตั้งหนึ่งค่ะ กับผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้ แล้วคุณชื่ออะไรล่ะคะ ผมชื่อเบรนครับ ฉันชื่อต่ายนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ตอนนั้นต่ายตื่นเต้นมาก แล้วก็เริ่มเขินอาย เธอยิ้มอยู่ตลอดเวลา จนเธอได้ตัดผมให้เขาเสร็จ ตอนนั้นต่ายตื่นเต้นมาก และก็เริ่มทำท่าทำทางเขินอาย เธอยิ้มอยู่ตลอดเวลา จนเธอได้ตั้งใจตัดผมให้เขาเสร็จทันที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เบรนยืนมองดูกระจก หันซ้ายหันขวา มองดูแล้วมองดูอีก เขาพอใจกับทรงผมเขามาก เขาดูยิ้มและมองหน้าเธอเบาๆ เขาได้เดินมาหาต่ายใกล้ๆ คุณตัดผมสวยมากเลยนะครับ สมแล้วเป็นช่างเสริมสวยจริงๆครับ คุณนี่ตัดผมแล้วดูหล่อขึ้นตั้งเยอะเลยนะคะ ต่ายทำท่าทางชม แบรนด์อยู่ตรงหน้า ทำให้กับเขาถึงกับเขินอาย และทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ และเขาก็ได้ถามเธอขึ้นมาว่า เท่าไหร่หรอครับ 150 บาทจ้ะ ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการ ต่ายเลยถามเขาต่อไปว่า แล้วคุณพักอยู่ที่ไหนหรอคะ ผมพักอยู่ที่รีสอร์ทข้างหลังซอยนี้ล่ะครับ หรอคะ และแล้ว เธอก็ได้ปล่อยให้เขาเดินออกจากร้านของเธอไปค่ะ แต่ก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปนั้น เขาได้ทิ้งท้ายให้เธอว่า แล้วผมจะมาใช้บริการใหม่นะครับ คำพูดนี้มันอยู่ในหูของเธอแบบลึกซึ้งมาก และเธอก็คิดว่าเขาจะมาหาเธออีกครั้ง และแล้วเธอก็มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านของเธออีก ประมาณ 2-3 คนได้ ต่างคนต่างมาสระไดรีดมั่ง ทำสีผมมั่ง ก็ว่ากันไปค่ะในตอนนั้น พอถึงวันต่อมา แต่อยู่ในร้านเหมือนเคย เธอแต่งตัวตามปกติ แต่เธอแปลกใจว่า เบรน ทำไมเขาดูเงียบไป ไม่เห็นเดินผ่านมาทางนี้เลยบ้างเลยนะ เอ๊ะ เบรนทำไมดูเงียบไปนะ ไม่เห็นเดินผ่านมาทางนี้บ้างเลย เขาไปไหนนา เธอกำลังพูดเล่นสนุกสนุกอยู่คนเดียวอยู่เลยในตอนนั้น เธอได้บ่นพึมพำอยู่คนเดียว ต่ายรับบริการลูกค้าทั้งวันจนถึงตอนเย็น เธอกำลังพูดเล่นสนุกสนุกอยู่ในใจของเธอ ในขณะที่เธอรับแขก ในช่วงตอนเช้า ต่อมาต่ายก็ได้รับบริการลูกค้าทั้งวันจนถึงตอนเย็น ตะวันเริ่มลับขอบฟ้า ต่ายเคลียร์ร้าน เตรียมที่จะปิดร้านของเธอ อยู่ๆ เบรนก็โผล่มาหาเธอ อ้าว คุณเบรน นั่งก่อนสิคะ ครับผม นี่คุณกินอะไรมาหรือยังคะ ยังเลยครับ ต่ายรีบหาน้ำมาให้เบรน ต้อนรับเขาอย่างดี เขาสองคนนั่งคุยกันอยู่ที่โซฟาในห้องเสริมสวย เธอนั่งคุยกันอยู่นาน จนพวกเขาเริ่มคุยกันถูกคอมากขึ้น มากขึ้น คุณปิดร้านหรือยังครับ อ๋อ ต่ายกำลังจะปิดจ้า ผมอยากจะให้คุณพาไปเที่ยวหน่อยนะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คุณจะสะดวกไปนั่งรถเล่นกับผมหรือเปล่าครับ ผมอยากมีเพื่อนไปนะครับ ทำไมคุณถึงเลือกที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นล่ะคะ อ๋อ ผมชอบบรรยากาศทางภาคอีสานนะครับ และจังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเมืองอีสาน ได้ยินมาว่ากับข้าวทางจังหวัดขอนแก่นทางภาคอีสานนี้อร่อยมากเลยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าฉันจะทำให้คุณกินนะคะ ต่ายได้นั่งเงียบไปครู่หนึ่ง ขณะเดียวกันนั้น เธอได้หยิบน้ำขึ้นมาดื่ม เพื่อคลายความเร่าร้อน และคลายความตื่นเต้นที่เธอกำลังเลใจอยู่ว่า เบรนจะมาไม้ไหน กับเธอที่ชวนเธอไปข้างนอก ด้วยความที่ในใจเธอนั้นก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่ แต่ในใจลึกๆ เธอก็อยากจะมีคนเข้ามาหาเธอเหมือนกัน แต่ในเมื่อความรู้สึกนี้ เธอกับเบรนเพิ่งจะรู้จักกันไม่นานมานี้เอง เลยทำให้เธอคิดมากพอสมควร แต่แล้วเธอก็ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ในใจ ขณะที่เบรนกำลังนั่งมองเธออยู่และรอคำตอบจากเธอ เบรนได้ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆเธอ เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้เธอพาไปเที่ยวในคืนนั้น นะครับ พาผมไปเที่ยวสักคืนเถอะนะครับ เขาโน้มตัวลงมาหาเธอใกล้ๆ และก็กอดเอวเธอเบาๆ ก่อนที่จะโน้มหน้าเข้ามากระซิบที่หูเธอ ได้หรือเปล่าครับ ก่อนที่ต่ายจะรับปากเขา ต่ายได้ขยับตัวออกจากเขามา และก็รีบลุกขึ้นเพื่อแก้ความเขินอายค่ะ ก็ได้ค่ะ แค่คืนนี้คืนเดียวนะคะ เบรนถึงกับดีใจมาก เขาถึงกับลุกขึ้นยืนแสดงท่าทางดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินออกจากร้าน ไปที่จุดรอรถแท็กซี่ สักพัก ก็พากันขึ้นรถแท็กซี่ออกไป เที่ยวกันคืนนั้นอย่างสนุกสนาน และก็ได้เล่นกันอย่างมีความสุข หลังจากคืนนั้นมาต่ายก็ได้เผลอมีใจให้กับเบรนจริงๆ เพราะเธอเจอแล้วกับสิ่งที่เธอต้องการ มันทั้งแปลก ทั้งใหม่ ทั้งน่าสนใจ เธอก็ได้ติดต่อกับเบรน แบบนี้มาเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 3-4 เดือน จนเบรนกลับไปประเทศสวีเดนของเขา และจากนั้นมาต่ายก็ได้มีเงินเดือนใช้ทุกเดือน เบรนส่งมาให้เขาทุกเดือนค่ะ และเธอก็ได้อยู่เปิดร้านเสริมสวยของเธอไปอย่างนี้เรื่อยๆ รอจนกว่าเบรนจะกลับมาหาเขาค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีแต่ความสุขด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ